นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะณโอกาสต่อไปนี้ จะได้นำธรรมะ อันเป็นคำสอนของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า มาบรรยายพอเป็นเครื่องประดับสติปัญญาของท่านผู้ฟัง ท่านทั้งหลายมีความสนใจในการฟังธรรม นอกจากจะสนใจในการฟังแล้วยังสนใจในการทำคือการปฏิบัติด้วย เท่าที่สังเกตในสมัยปัจจุบันนี้ รู้สึกว่ามีผู้ฟังและมีผู้ตั้งใจปฏิบัติธรรม เพิ่มมากขึ้นทุกทีทุกที ตามสถิติโดยเฉลี่ย ที่วัดป่าสารวันก็มีผู้ไปศึกษาธรรม ไม่น้อยกว่าวันละ50 คน แต่ละท่านที่ไปศึกษา ก็ยังเป็นพวกประเภทที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาว ส่วนคนแก่ๆก็มีบ้างประปรายไม่ค่อยมากเหมือนหนุ่มๆสาวๆ และ พวกหนุ่มสาวทั้งหลายที่สนใจในการศึกษาและปฏิบัติธรรม ส่วนมากจะเป็นชนชั้นปัญญาชน และผ่านการศึกษาอย่างน้อยระดับอนุปริญญา ตั้งแต่อนุปริญญาจนถึงปริญญาเอก ทีนี้ถ้าพูดถึงตำแหน่งหน้าที่ของท่านเหล่านั้น ก็ตั้งแต่ระดับเสมียนจนกระทั่งถึง ข้าราชการชั้นพิเศษเจ้ากรมถึงรัฐมนตรี นี่ก็แสดงว่าธรรมะกำลังเฟื่องฟู หรือกำลังถูกฟื้นฟูขึ้นมา ทั้งนี้ก็เห็นจะเป็นเพราะว่า ประชาชนพุทธบริษัท มีความเข้าใจของคำว่าธรรมะ มีความเข้าใจในคำว่าธรรมะ ใกล้ต่อชีวิตประจำวันมากเข้าทุกทีทุกที จนรู้สึกว่า เราอาจจะได้คำตอบเมื่อมีผู้ถามว่าธรรมะคืออะไร ธรรมะก็คือชีวิตประจำวัน หรืออีกอย่างหนึ่งธรรมะก็คือการงาน การงานก็คือชีวิตประจำวันนั่นเอง คนเราทุกคนเนี่ยเป็นอยู่ด้วยการทำงาน เราจะทำงานทั้งหลับทั้งเวลาหลับทั้งเวลาตื่น เวลาตื่นเราก็ทำงานทุกสิ่งทุกอย่างด้วยความตั้งใจแต่เวลานอนหลับเราทำงานโดยอัตโนมัติ จิตของเราก็ยังต้องคิด หัวใจก็ยังเต้น ปอดก็ยังสูดลมหายใจ อันนี้คือการทำงาน เพราะฉะนั้นชีวิตก็คือการทำงานงานก็คือชีวิต และสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นถ้าเราจะมาพูดถึงเรื่องว่า สิ่งเหล่านั้นคือธรรม และมันเป็นธรรมได้อย่างไร ในข้อที่ว่าธรรมะคือชีวิตชีวิตก็คือธรรมะ อะไรในทำนองนี้ ที่เรียกว่าธรรมะก็เพราะเหตุว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ และเป็นพื้นฐานที่เป็นเหตุให้เรารู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย มันมีอยู่และมีความเปลี่ยนแปลงและแสดงความจริงให้ปรากฏตลอดเวลา แม้แต่ลมหายใจของเราเนี่ยมันก็แสดงความจริงให้ปรากฏอยู่ตลอดเวลา คือการสูดลมออกสูดลมเข้า ตราบใดที่เรายังมีการสูดลมออกลมเข้าความจริงมันก็ปรากฏคือเราต้องมีชีวิตอยู่ ถ้าเราหยุด หายใจเมื่อไหร่หยุดสูดลมออกลมเข้าเมื่อไหร่เมื่อนั้น ก็หมายถึงความสิ้นสูญแห่งชีวิต คือตายนั่นเอง เพราะฉะนั้น ในคำตอบที่ปัญหาข้อที่ว่าธรรมะคืออะไรธรรมะคือชีวิตเนี่ยย่อมเป็นสิ่งที่ไม่ผิดแน่นอน อีกในหนึ่ง การที่เรามาศึกษาธรรมะเนี่ย ที่ว่าศึกษาให้รู้ความจริงของชีวิต เราควรจะได้ทราบคำว่าสภาวะธรรม สภาวะธรรมคือสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ในโลกนี้ทั้งหมด หรือทุกสิ่งทุกอย่างที่มีอยู่ในจักรวาลเนี่ย ตั้งแต่อนุปรมาณูหรือมวลสารที่เกาะกลุ่มกันเป็นก้อนใหญ่โตจนหาประมาณไม่ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านั้นคือธรรมะด้านสภาวะธรรม ธรรมะด้านสภาวะธรรมนี่เขาย่อมมีปรากฏการแสดงความจริงให้เรารู้อยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเราจะสามารถกำหนดรู้ทันหรือเปล่า เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมีปรากฏการเกิดขึ้นทรงตัวอยู่แล้วก็สลายตัว อันนี้คือกฎธรรมชาติที่เราจะต้องศึกษาให้รู้ ทีนี้ภายในตัวของเราเนี่ย เราก็มีกายกับใจ กายกับใจเนี่ยในเมื่อมีความสัมพันธ์กันอยู่ตราบใดเราก็ยังมีชีวิตเป็นอยู่ตราบนั้น เมื่อมีกายมีใจแล้วเราต้องมีส่วนประกอบคือตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ตาหูจมูกลิ้นกายและใจบางครั้งพระพุทธเจ้าท่านก็ว่าอินทรีย์หก บางทีก็ว่าประตู ซึ่งสุดแท้แต่โวหารของพระองค์ท่านจะ รับสั่งมาเป็นประการใด ทีนี้ถ้ามุ่งถึงความเป็นใหญ่ก็เรียกว่าอินทรีย์หก ตาหูจมูกลิ้นกายและใจเขาต่างมีความเป็นใหญ่ในหน้าที่ของเขาแต่ละอย่างละอย่างจะก้าวก่ายกันไม่ได้ ไม่เหมือนมนุษย์เราธรรมดาธรรมดา ซึ่งบางทีอาจจะก้าวก่ายหน้าที่ของกันและกันได้ ทีนี้ตาหูจมูกลิ้นกายใจเขามีหน้าที่เฉพาะตัว ถ้าไอ้เจ้าหูนี่จะอุตริไปดูแทนตาเชิญเลยไม่มีทาง ทีนี้ตาจะทำอุตริมาฟังแทนหูก็ไม่มีทางที่จะทำได้ เพราะอาศัยเหตุนี้พระพุทธเจ้าจึงสมมติบัญญัติว่าอันนี้คืออินทรีย์คือความเป็นใหญ่เฉพาะตัว ในบางครั้งท่านก็กล่าวว่ามันเป็นประตู ประตูในเมื่อสิ่งนั้นเป็นประตูตาหูจมูกลิ้นกายและใจที่เรียกว่าประตูเพราะมีสิ่งผ่านออกผ่านเข้า รูปผ่านเข้ามาทางตาเสียงผ่านเข้าทางหูกลิ่นผ่านเข้าทางจมูก รสผ่านเข้ามาทางลิ้นสัมผัสผ่านเข้ามาทางกาย ธรรมารมณ์ผ่านเข้ามาทางจิตใจ ทีนี้สิ่งทั้งหลายที่ผ่านเข้ามาเนี่ย ถ้าเรากำหนดตัวให้มันดีๆแล้ว ที่เรารู้ว่ามันผ่านออกผ่านเข้าอยู่เนี่ยใครเป็นผู้รู้ <coughs> ก็จิตใจของเรานั่นเองแหละเป็นผู้รู้ สิ่งที่รู้ทั้งหลายเหล่านั้นก็เป็นสภาวะธรรม กายใจเป็นสภาวะธรรม ตาหูจมูกลิ้นกายและใจก็เป็นสภาวะธรรม สิ่งที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจก็เป็นสภาวะธรรม โดยที่สุดแม้ว่าใจผู้รู้ก็เป็นสภาวะธรรมอีก สิ่งที่เป็นสภาวะธรรมนั้นหมายถึงสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่ดังที่ปรากฏให้เรารู้เห็นอยู่นี่ เมื่อสิ่งเหล่านี้เป็นสภาวะธรรม สิ่งเหล่านี้ก็เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ นักปฏิบัติธรรมนักศึกษาธรรม เอาใจมารู้กับสิ่งเหล่านี้ทำสติกับสิ่งเหล่านี้ตลอดเวลา เราก็ได้ชื่อว่ามีการปฏิบัติธรรมอยู่ตลอดเวลา มาตอนนี้มาพูดถึงเรื่องการปฏิบัติธรรม อยากจะขอตัดเรื่องราววิธีการปฏิบัติธรรม ซึ่งเราเคยได้ยินได้ฟังกันมามากต่อมากแล้วเช่นบริกรรมภาวนาบ้าง หรือการพิจารณาอะไรซึ่งเกี่ยวกับร่างกายสังขารบ้างซึ่งเป็นส่วนภายใน อยากจะตีความหมายแห่งสภาวะธรรมให้มันกว้างๆออกไปเพื่อเราจะได้มีทางปฏิบัติธรรมให้กว้างขวางออกไปยิ่งกว่าที่เราเคยได้ยินได้ฟังมา เข้าใจว่าสิ่งใดที่เราสามารถรู้ด้วยจิต หรือสิ่งใดที่เราสัมผัสด้วยตาหูจมูกลิ้นกายและใจดังที่กล่าวมาแล้วนั้น เข้าใจว่าจะเป็นอารมณ์ เป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติได้ ในเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ควรจะมาเป็นอารมณ์ปฏิบัติกรรมฐานได้ เอาถ้าอย่างสมมติว่าใครสักท่านหนึ่งอาจจะดอดถามขึ้นมาว่า ข้าพเจ้าเรียนมาทางหมอมีความรู้ทางแพทย์ จะเอาวิชาทางแพทย์มา เป็นอารมณ์ภาวนากรรมฐานเนี่ย ไม่ต้องเอาพุทโธหรือยุบหนอพองหนอจะใช้ได้ไหม คำตอบก็คือว่าได้ ทำไมจึงต้องได้ เพราะวิชาหมอวิชาแพทย์ที่เราเรียนมานั่นมันผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจ ในเมื่อความรู้อันใดที่ผ่านเข้ามาทางตาหูจมูกลิ้นกายและใจกายใจเป็นสภาวะธรรม สิ่งที่กายรู้ใจรู้หรือสัมผัสรู้มันก็เป็นสภาวะธรรม มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องวิตกเอามาเป็นอารมณ์ปฏิบัติกรรมฐานได้ แม้ว่าใครจะเรียนมาในศาสตร์ไหนอย่างไรก็ตาม จะเป็นวิทยาศาสตร์แพทยศาสตร์นิติศาสตร์หรือศาสตร์อะไรก็แล้วแต่ เราตกเอาเรานึกวิตกเอาหัวข้อวิชาการที่เราเรียนมานั้น แล้วเอามาเป็นเครื่องพิจารณาของจิต ซึ่งมันเป็นวิชาที่เราเรียนมารู้มาก่อนแล้วมันคล่องตัวง่ายดี เช่นอย่างเราอาจจะนึกว่าวิชาแพทย์คืออะไรและมีความสัมพันธ์กับชีวิตของเราอย่างไร เวลาเราจะรักษาคนไข้จะรักษาอย่างไรวางแผนไปอย่างไรอะไรในทำนองนี้ ซึ่งเรายกเป็นหัวข้อขึ้นมาตั้ง เป็นปัญหาแล้วก็คิดด้วยความมีสติสัมปชัญญะ คิดจนกระทั่งจิตของเรามันสงบเพราะการคิดอันนั้น จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ เราบริกรรมภาวนาพุทโธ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 ก็ความคิดเหมือนกัน ยบหนอพองหนอก็ความคิดเหมือนกัน สัมมาอรหังก็ความคิดเหมือนกัน แต่ถ้าเราจะเอาเรื่องความคิดที่เราเรียนมาเนี่ยเอาวิชาที่เราเรียนมาทุกอย่างมาเป็นความคิดเนี่ย มันก็เป็นความคิด ในเมื่อสิ่งนั้นเป็นความคิดสิ่งนั้นก็เป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติทำไมเราจะเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานไม่ได้ บางทีบางท่านอาจจะสงสัยว่า สิ่งเหล่านั้นไม่มีคำว่าธรรมะเจือปนอยู่เลย แล้วเราจะเอามาเป็นอารมณ์กรรมฐานได้อย่างไร ในสมัยที่อาตมาเป็นสามเณรน้อยเรียนธรรมบทแปลภาษาบาลี ไปแปลพบเรื่องหนึ่งว่า ช่างไม้นั่งถากไม้อยู่ เอาการถากไม้เป็นอารมณ์กรรมฐาน ลงปัญญาลงสู่พระไตรลักษณ์พิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตา ได้สำเร็จพระอรหันต์เหมือนกัน การถากไม้มีคำว่าธรรมะเจือปนอยู่ด้วยไหม มีอีกคนหนึ่งนั่งทอหูกอยู่ ก็มาพิจารณาชีวิตของตัวเองเปรียบเทียบกับการทอหูก การทอหูกนี่มันหดสั้นเข้าไปเรื่อยฉันใดชีวิตของเราก็สั้นเข้าไปทุกทีทุกที แล้วก็ได้ความสลดสังเวชได้สำเร็จพระอรหันต์ การทอหูกมีคำว่าธรรมะหรือเปล่า มีท่านผู้หนึ่งเดินทางไปเห็นพยับแดดเดือนเมษามันร้อน มองเห็นพยับแดดมันเกิดความระยิบระยับขึ้นมา ก็ไปปลงปัญญาว่าอ๋อพยับแดดนี้มันก็เปลี่ยนแปลงอย่างนี้เนาะ จิตก็ได้ความสังเวชได้สำเร็จพระอรหันต์ พยับแดดนี่มีคำว่าธรรมะเจือปนอยู่ด้วยหรือเปล่า ที่นำเรื่องต่างๆที่มาเล่าสู่ท่านทั้งหลายฟังเนี่ย อาตมาภาพอยากจะแก้ไขข้อข้องใจบรรดาสังคมนักศึกษาธรรมะทั้งหลาย เช่นอย่างบางทีว่าสมถะกับวิปัสสนามีในต่างกันอย่างไร เมื่อกี้นี่ก็ได้ยินคำถามคำตอบในเทป คำว่าสมถะวิปัสสนามีความต่างกันอย่างไร ถ้าจะให้คำตอบตรงตามความหมายกันจริงๆ สมถะกับวิปัสสนาต่างกันแต่วิธีการ แต่จุดมุ่งหมายก็คือความสงบ ท่านจะสังเกตดูข้อเท็จจริงเท่าที่ท่านปฏิบัติผ่านมาก็ได้ ถ้าอยากจะรู้ข้อเท็จจริงที่เราไม่ต้องสงสัย ให้สลัดแบบทิ้งเอาไว้ซะก่อน การปฏิบัติสมถกรรมฐานตามความเข้าใจโดยทั่วไปคือบริกรรมภาวนาและการเพ่งกสิณ หรือนึกอยู่สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ซึ่งเป็นเพียงเรื่องเป็นเพียงสิ่งเดียวหรือนึกถึงลมหายใจนึกถึงโครงกระดูกเป็นต้น แล้ว เป็นการนึกอยู่เฉพาะ จำกัดในวงจำกัดเฉพาะสิ่งสิ่งหนึ่ง เช่นอย่างนึกพุทโธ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 ก็นึกอยู่ที่พุทโธพุทโธ อันนี้เป็นวิธีการปฏิบัติแบบสมถะ แต่ถ้าท่านผู้ใดมีความคิดมากสามารถที่จะคิดมากๆวิตกถึงวิชาความรู้ที่เรียนมาอย่างที่เสนอแนะไปเมื่อสักครู่นี้ เช่นอย่างเรียนวิชาวิทยาศาสตร์มาก็นึกถึงหัวข้อวิทยาศาสตร์ แล้วก็ตั้งคำถามตัวเองตอบตัวเองไปเรื่อยว่าวิทยาศาสตร์คืออะไร ในเมื่อตอบไปได้แล้วก็เกี่ยวข้องกับชีวิตของมนุษย์อย่างไร ตอบไปข้อไหนก็เพราะอะไรเพราะอะไรเพราะอะไรถามตัวเองตอบตัวเองเรื่อยไป หรือเราจะนึก น้อมเอาร่างกายของเรามาวิตกขึ้นมาว่า ร่างกายของเรานี่มันประกอบด้วยขันธ์ห้ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แล้วก็มาใช้ความคิดว่ารูปังรูปไม่เที่ยงอนิจจังทุกขังอนัตตาเกี่ยวกับเรื่องรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเรื่อยไป การปฏิบัติแบบใช้ความคิด พิจารณาเพื่อให้เกิดปัญญา เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐานหรือปฏิบัติแบบวิปัสสนากรรมฐาน ถ้าจะจำกัดความให้มันเข้าใจอย่างชัดเจนก็คือว่าบริกรรมภาวนาคือปฏิบัติแบบสมถะ การปฏิบัติโดยการใช้ปัญญาค้นคิดพิจารณาเป็นเรื่องเป็นราว ก็เป็นอุบายให้จิตสงบ เป็นการปฏิบัติแบบวิปัสสนา ทั้งสองอย่างนี้แหละการนึกอยู่สิ่งสิ่งเดียวก็ดีหรือการพิจารณาเป็นเรื่องเป็นราวก็ดี มุ่งสู่จุดแห่งความสงบตั้งมั่นของจิตในแนวแห่งสมาธิ เพราะทั้งสองอย่างนี้ถ้าปฏิบัติแล้วจะทำให้จิตสงบเหมือนกัน ไม่เชื่อทดลองดูก็ได้ เพราะฉะนั้นข้อแตกต่างกันเนี่ย แตกต่างกันเฉพาะวิธีการ แต่ถ้าจะถามว่าการปฏิบัติด้วยบริกรรมภาวนาเนี่ยกับการใช้สติปัญญาพิจารณา เมื่อผลเกิดขึ้นแล้วจะมีในแตกต่างกันบ้างไหม อันนี้มีข้อแตกต่างกันอยู่บ้าง การบริกรรมภาวนาบางทีจิตสงบลงไปแล้วก็เป็นนิ่งติดแงกอยู่ที่สมถกรรมฐาน ที่ท่านว่าบริกรรมภาวนานี่ได้แค่สมถกรรมฐานถูกต้องตามที่ท่านว่า ส่วนมากจะเป็นอย่างนั้น แต่ถ้าหากว่าผู้ที่ใช้สติปัญญาเริ่มต้นพิจารณาเป็นเรื่องเป็นราวไปเลยไม่ต้องบริกรรมภาวนา เมื่อจิตสงบลงทำให้เกิดมี ปีติมีความสุข แล้วก็มีสมาธิอย่างเดียวกันกับบริกรรมภาวนา ผู้ที่ใช้ความคิดนั้นในเมื่อมีสมาธิเกิดขึ้นแล้วจิตจะเดินวิปัสสนาได้เร็วกว่าผู้ที่บริกรรมภาวนา เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างนี้ อย่าข้องใจ ใครจะบริกรรมภาวนาก็ได้ จะใช้สติปัญญาพิจารณาก็ได้ แต่ว่าขอเตือนไว้อีกอย่างหนึ่ง อันนี้เป็นประสบการณ์ อาจจะเป็นเรื่องนอกตำราไปสักหน่อยหนึ่ง การทำสมาธิ การปฏิบัติสมาธิต้องพยายามให้สัมพันธ์กับงานในชีวิตประจำวันที่เราทำอยู่ ในปัจจุบัน เช่นอย่างสมมติว่าท่านขับรถท่านภาวนาพุทโธ ในขณะที่ขับรถภาวนาพุทโธถ้าต่างว่าจิตสงบลงไปแล้วมันไปอยู่กับพุทโธไม่สนใจกับการขับรถ ท่านลองหลับตานึกดูสิว่าอะไรจะเกิดขึ้น อย่างน้อยก็ต้องขับรถไปอย่างไม่มีจุดหมายปลายทาง ถ้าร้ายไปหน่อยถ้ารถสวนมากๆบางทีอาจชนเกิดอุบัติเหตุ อันนี้ลองพิจารณาดู เป็นประสบการณ์ที่ได้ยินได้ฟัง และเคยได้พบเห็นมาแล้วด้วยตนเอง เพราะฉะนั้นการทำสมาธินี่ถ้าพยายามทำ สมาธิ ฝึกสมาธิให้มันมีความสัมพันธ์กับ สถานการณ์ในสิ่งแวดล้อมอันเป็นชีวิตประจำวันเนี่ยเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันได้เนี่ยจะดีที่สุด เพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ก็ได้กล่าวแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นสภาวะธรรมเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ การปฏิบัติกับสิ่งเหล่านี้เราทำสติรู้อย่างเดียว ขอบอกว่าไม่มีพิธีรีตองอะไร ทำสติรู้อย่างเดียว เรื่องพิธีรีตองนั้นตัดออกไว้ซะก่อน ถ้าเราจะทำให้เป็นพิธีนั่นเอาไว้ทำตอนเช้าตอนเย็นที่เรามีไหว้พระสวดมนต์ประจำวัน แต่ถ้าเราจะทำในขณะนี้ ท่านฟังเทศน์ท่านอาจจะทำสติกับการฟังเทศน์เอาเสียงเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติ ถ้าท่านกำหนดจดจ้องฟังอยู่แม้ว่าท่านจะจำคำพูดไม่ได้ทุกคำ ท่านอาจจะมีความรู้สึกเกิดขึ้นมาว่าเสียงนี่มันก็มีสูงสูงต่ำต่ำมีหนักมีเบา แล้วก็มีสั้นมียาว ประเดี๋ยวท่านก็รู้อนิจจังทุกขังอนัตตาขึ้นมาด้วยการกำหนดรู้ปัจจุบัน หรือแม้โดยที่สุดท่านอาจจะกำหนดรู้ความเป็นอยู่ในปัจจุบันของท่านท่านนั่งนานๆแล้วมันปวดหลัง นั่งนานๆแล้วมันเมื่อยนั่งนานๆแล้วมันง่วง ในเมื่อรู้สึกตัวขึ้นมามีสติแล้วท่านอาจจะได้รู้ธรรมขึ้นมาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เป็นอย่างนี้แหละ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงยักย้ายอยู่ตลอดเวลา พอเข้ามาในห้องนี้ในตอนแรกก็เกิดอากาศเย็นเฉียบ พอฤทธิ์ของแอร์อากาศเข้าความอบอ้าวมันเกิดขึ้นจากกลิ่นไอของกันและกัน บางทีอาจจะเกิดความร้อน ทีนี้บางทีพระที่พูดที่เทศอยู่นี่บางทีตอนแรกๆก็จะรู้สึกว่าน่าฟัง ฟังไปฟังมามันเหน็ดเหนื่อยแล้ว อาจจะเกิดรำคาญขึ้นมาก็ได้ สิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นเหตุการณ์ในปัจจุบันที่มันจะเกิดขึ้นก็แสดงให้เรารู้ธรรมะ ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันมีความเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นการที่เราจะ ทำสมาธิให้มันมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันของเราที่เราเป็นอยู่ในปัจจุบันนี้ ให้มันใกล้ที่สุดอย่าให้มันห่างกัน ในมหาสติปัฏฐานท่านก็ให้กำหนดยืนเดินนั่งนอนกินดื่มทำพูดคิดทำสติอย่างเดียว ทีนี้ในสิ่งอื่นๆที่เราทำอยู่ เวลาเราต้องการใช้ความคิดเกี่ยวกับงาน เราก็เอาเรื่องงานมาคิด ทำสติคิดให้มันจดจ้องลงให้มันชัดๆเวลาทำสติอยู่กับงาน เวลาเขียนหนังสือก็ทำสติอยู่กับสิ่งนั้นทำอะไรก็ทำสติกับสิ่งนั้นทำสติลูกเดียว อันนี้คือการปฏิบัติสมาธิเพื่อให้เกิดพลังจิตมีความสัมพันธ์กับชีวิตประจำวันในงานที่เราทำอยู่ โดยเอาเรื่องของชีวิตประจำวันเป็นเครื่องรู้ของจิตเป็นเครื่องระลึกของสติ เพราะฉะนั้น จึงใกล้ที่จะขอประมวลหลักการที่จะพึงยึดเป็นแบบฉบับในการปฏิบัติไว้สามอย่าง หนึ่งบริกรรมภาวนาอย่างที่เราปฏิบัติมาแล้ว อะไรก็ได้ สองการ ใช้สติปัญญาพิจารณา โดยวิตกเอาความรู้ที่เราเรียนมา หรือถ้าหากว่าใครรู้เรื่องกายเรื่องใจมากๆเรื่องอภิธรรมมากๆวิตกเอาเรื่องอภิธรรมมาเป็นเครื่องรู้ของจิตเครื่องระลึกของสติก็ได้ ถ้าท่านผู้ใดไม่คล่องต่อเรื่องของธรรมะ ก็เอาวิชาการที่เราเรียนมาที่เรารู้มาที่คล่องแล้วนั่น มาเป็นอารมณ์พิจารณาในเบื้องต้น มันจะช่วยให้การพิจารณาของเราคล่องตัวขึ้น อันนี้เป็นขั้นแห่งการพิจารณาจะเอาอะไรมาเป็นอารมณ์ก็ได้ และการที่สาม การกำหนดรู้ โดยที่เราตั้งใจกำหนดรู้ลงที่จิตทำจิตให้ว่างอยู่ชั่วขณะหนึ่ง โดยธรรมดาของจิตเมื่อเราตั้งใจกำหนดลงเราจะเกิดความว่าง ในเมื่อเกิดความว่างขึ้นมาแล้ว เราก็กำหนดดูที่ความว่าง ในเมื่อจิตว่างอยู่สักพักหนึ่งความคิดย่อมเกิดขึ้นเมื่อความคิดเกิดขึ้นทำสติตามรู้ความคิดนั้น เพียงแต่สักว่ารู้ อย่าไปช่วยมันคิด ความคิดอะไรเกิดขึ้นกำหนดรู้ความคิดอะไรเกิดขึ้นกำหนดรู้ ยกตัวอย่างเช่นคิดถึงสีแดง ก็เพียงแต่ว่ารู้ว่าสีแดง ไม่ต้องไปคิดว่าสีแดงคืออะไร ถ้าหากว่าจิตมันคิดไปโดยอัตโนมัติของมันเราทำสติตามรู้ทุกระยะ อย่าเผลอ ในทำนองนี้จะเป็นอุบายทำให้จิตของเรารู้เท่าทันอารมณ์ สติตัวนี้จะกลายเป็นมหาสติ ถ้าสติกลายเป็นมหาสติจะสามารถ ประคับประคองจิตให้ดำรงอยู่ในสภาพปกติไม่หวั่นไหวต่ออารมณ์ได้ง่าย เมื่อสติตัวนี้เป็นมหาสติแล้ว เพิ่มพลังขึ้น ด้วยการฝึกฝนอบรมกลายเป็นสตินทรีย์ เมื่อสติตัวนี้กลายเป็นสตินทรีย์แล้วพอกระทบอะไรปั๊บจิตจะค้นคว้าพิจารณาไปเองโดยอัตโนมัติโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ ทีนี้เมื่อสติตัวนี้กลายเป็นสตินทรีย์เป็นใหญ่ในอารมณ์ทั้งปวง ซึ่งมีลักษณะคล้ายๆกับว่า จิตของเราสามารถเหนี่ยวเอาอารมณ์มาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้หรือเอากิเลสมาเป็นเครื่องมือเครื่องใช้ได้ เพราะสติตัวนี้เป็นใหญ่ ย่อมมีอำนาจเหนืออารมณ์และสามารถใช้อารมณ์ให้เกิดประโยชน์ได้ เมื่อเป็นเช่นนั้นสติตัวนี้จะกลายเป็นสตินทรีย์ จะกลายเป็นสติวินโย ในเมื่อสติตัวนี้กลายเป็นสติวินโย สมาธิสติปัญญาของผู้ปฏิบัติมีสมรรถภาพดียิ่งขึ้น